ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน สวัสดีค่ะพระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสี่บันทึกว่าพระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นซื่อสัตย์และพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จข้อคิดจากพระวจนะนะคะพระเจ้าที่ทรงเรียกเราเรามาดูนะคะว่าเป็นยังไงอะไรยังไงกับเราบ้างประการที่หนึ่งพระเจ้าอ่ะทรงเป็นผู้เรียกเราพระเจ้าทรงเป็นผู้เลือกเราเราไม่ได้เป็นฝ่ายเลือกพระเจ้านะคะเราเป็นฝ่ายที่ถูกเลือกต่างหากและนี่คือสิทธิพิเศษประการที่สองพระเจ้าที่ทรงเรียกเรานั้นน่ะเป็นพระเจ้าที่ซื่อสัตย์เป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อเป็นพระเจ้าที่ไว้วางใจได้เป็นพระเจ้าที่ไว้ใจได้ดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยที่พระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่เรียกเราและเราก็วางใจในการเรียกของพระองค์ได้อย่างเต็มที่และในประการที่สามนะคะพระเจ้าที่ทรงเรียกเรานั้นน่ะจะทรงทำให้ชีวิตของเราอ่ะสำเร็จตามพระประสงค์ของพระเจ้าพระเจ้าเรียกเราแล้วพระเจ้าเลือกเราแล้วเนี่ยพระเจ้าจะไม่เทเราทิ้งกลางทางนะคะแต่พระเจ้าจะนำเราไปสู่ปลายทางแห่งความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะและนี่คือพระพรจากพระวจนะตอนนี้ที่พระเจ้าต้องการให้เราตระหนักนะคะเราอธิษฐานด้วยกันขอบคุณพระเจ้าด้วยกันข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในช่วงเวลานี้ขอให้เราตระหนักว่าเราเป็นผู้ถูกเลือกแล้วก็ถูกเรียกจากพระเจ้าและผู้ที่เรียกเรานั้นเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อพระเจ้าจะทรงกระทำให้สำเร็จในชีวิตของเราพระเจ้าเริ่มต้นการดีแล้วพระเจ้าจะนำเราไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนขอให้เรายึดมั่นในความเชื่อและขอให้เราไว้วางใจในพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่ออย่างเต็มที่เราขอบพระคุณพระองค์และจึงขอฝากมอบชีวิตของเราให้อยู่ในการทรงนำของพระเจ้าตลอดไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ